สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
รถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมระหว่างหางโจวเมืองหลวงของมณฑลเจ้อเจียงและเหวินโจวศูนย์กลางทางธุรกิจทางตะวันออกเฉียงใต้ของเจ้อเจียงถูกนำมาทดสอบการเดินรถ การทดสอบวิ่งเริ่มต้นจากสถานีรถไฟถงหลู่ตงของหางโจวไปยังสถานีรถไฟเหวินโจวเหนือ รถไฟได้รับการติดตั้งระบบตรวจสอบเพื่อตรวจสอบว่ารางรถไฟพื้นถนนแหล่งจ่ายไฟอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเป็นไปตามข้อกำหนดตามมาตรฐานหรือไม่ เส้นทางรถไฟสายนี้มีระยะทางประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร มีสถานีทั้งหมด เก้า สถานี โดยรถไฟความเร็วสูงได้รับการออกแบบให้วิ่งด้วยความเร็วสูงสุด สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเปิดใช้บริการจะทำให้การเดินทางระหว่างเมืองต่างๆ เช่นหางโจว จินหัว และเหวินโจว จะลดลงเหลือเพียง หนึ่ง ชั่วโมง